สวัสดีครับคุณผู้ชมครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่บ้านมีดครูอ๋อนะครับผมแล้วก็วันนี้เนี่ยจริงๆแล้วไม่ค่อยมีของอะไรใหม่หรอกครับคุณผู้ชมฮะก็เลยถือว่าโอกาสดีวันนี้จะเอาของสะสมของตัวเองมาให้คุณได้ดูกันนะครับเผื่อคุณจะ ชื่นชอบแล้วก็อยากเห็นอะไรแปลกๆใหม่ๆบ้างนะครับคุณผู้ชมฮะ คือถ้าเกิดว่าเป็น เอฟ ซี ของเราตั้งแต่ยุคแรกเลยนะหรือว่าคุณมีโอกาสได้ย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆเนี่ยนะ ผมเคยรีวิวงานแบรนด์ Face Case ตัวนี้ครับคุณผู้ชมฮะ นี่คืองานสะสมนะซึ่งด้านในอ่ะมันก็จะเป็นมีดสวยๆอยู่หลากหลายประเภทนะครับมีตั้งแต่แบบมีดชกหรือว่ามีดตัดนู่นนี่นั่นคารัมบิดอะไรต่างๆคือมันก็จะมีที่หลากหลายใช่ไหมครับนั่นแหละฮะแต่ว่านี่คือของสะสมนะเพราะฉะนั้นถ้าคุณได้ไปก็จะกลายเป็นมือสองนะเพราะมือมือหนึ่งอยู่ที่ผมไงนะครับแต่เดี๋ยวรีวิวให้ฟังเดี๋ยวรีวิวให้ฟังเราจะปล่อยบ้างบางรายการนะครับ เนี่ยนะมันก็จะมีมีดชกแบบนี้เหมือนกันนะครับผมก็สวยดีนะผมว่าเก็บไว้เพราะว่าเอ่อที่มาที่ไปของมันค่อนข้างดีนะฮะ นี่นะเนี่ยมีมีดชกอยู่หลากหลายประเภทอยู่เหมือนกันนะ เออให้ดูคร่าวๆก่อน แล้วก็มีประเภทคารามงคารัมบิดก็มีนะฮะอ่ะคืออย่างนี้คุณผู้ชมฮะผมจะเริ่มรีวิวจากตัวนี้ก่อนดีกว่า ตัวนี้นะ Face Case ตัวนี้จะเป็นอ่า Skin Get Real ก็คือจะเป็นอ่าเขาเรียกว่าเป็นมีดที่มีดีไซน์คล้ายๆกับเกมเอ่อ ซี เอส จี โอ นะครับผมก็คือเป็นเกมอ่าแนวๆแบบ ต่อสู้นะใน สมรภูมิรบนะครับเนี่ยนะนะฮะ Karambit Elite นะครับอ่า The Karambit อ่า Originate นะครับ Back to the นี่นะครับคุณผู้ชมนะฮะ Minakabu People นะครับ Was เนี่ยนะมันก็จะมีแบบการบอกเรื่องราวเกี่ยวกับตัว มีดตัวนี้ไว้ให้นะครับผมพร้อมกับตัว ในส่วนของ พวงกุญแจห้อยนะแต่ว่าทุกอย่างมันก็จะดู fade ลงไปตามกาลเวลานะครับผมทั้งสีทั้งอะไรต่างๆเนี่ยจะดู drop ลงมาตามกาลเวลาเพราะว่าผมเก็บสะสมมานะครับผมแต่ที่มาที่ไปของมีดชุดนี้นะครับในแบรนด์ Face Case ก็คือถ้าหลายคนทราบกันดีว่าผมเนี่ยนะก่อนที่จะมาเป็นพ่อค้าเนี่ยผมสะสมมีดมาก่อน สะสมเองนี่แหละนะฮะสะสมเองใช้เองอะไรเองนะพอดีก็ มีเยอะๆเข้ามีแหล่งเนี่ยก็อยากจะทำร้านนะครับก็เลยมาตามความฝันของตัวเองนะครับแต่ว่ามีดชุดนี้เนี่ย ผมไปได้มาจาก คุณน้าของผมนะฮะเป็น คุณน้าเขามีสามีนะฮะที่เป็น นักเขาเรียกว่า นักธุรกิจนะฮะเขามีการได้ติดต่อกับทางต่างประเทศเขามีเพื่อนนะนะเป็นชาวต่างชาตินะแล้วชาวต่างชาติท่านนี้เนี่ยเขาเป็น คนที่รับมีดจากต่างประเทศนั้นส่งเข้ามาไทยบ้างส่งไปหลากหลายประเทศนะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยน่าจะเสียไปแล้วนะครับผมก็เลยไม่ได้มีการรับเข้ามาใหม่นะครับ นะซึ่งอันนี้น่ะผมก็ได้มาจากเขานะเขาก็รับหิ้วมาให้ช่วงนั้นนะเล่มหนึ่งราคาจะตกอยู่ที่ราวๆประมาณสักพันกว่าบาทถึง สองพัน นะเพราะว่าเขารับมาทีรับมาเยอะไงแต่ว่าเราสามารถที่จะคุยกับเขาได้ในแบบราคาที่พิเศษนะนะผมก็เลยได้รวบรวมมาซึ่งตอนนั้นก็ถือว่าทุบกระเป๋า นะเอามาซื้อเลยเหมือนกันนะครับซื้อมาเกือบๆโอ้โหน่าจะ ยี่สิบสามสิบ เล่มนะแต่ว่าตอนนี้ให้เขาบ้างแล้วก็เอามาปล่อยราคาถูกๆไปบ้างนะจะเหลืออยู่ไม่กี่เล่มนะครับผมลองดูงานดีเทลรายละเอียดแบบนี้ครับ ด้ามจับเนี่ยจะเป็น ด้ามพลาสติกไฟเบอร์ที่โคตรดีนะอันนี้โคตรดีนะเป็นงานแท้นะครับคุณผู้ชม แล้วตัววัสดุต่างๆเนี่ยการทำสีเนี่ยเรียกได้ว่าคนละเรื่องกับ งานที่เราเห็นเห็นทั่วๆไปกันเลยนะครับคนละเรื่องเลยนะฮะนี่ดูสีนะครับทำสองฝั่งได้ไม่พอแถมทำมาเนียนกริบด้วยนะ นะและที่สำคัญอะไรรู้ไหม นะฮะวัสดุโคตรดีเวลาเอามาทำเป็นมีดเนี่ยนะครับคารัมบิดเนี่ยคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะให้คุณดูนะเมื่อกี้มันพับอยู่นี่นะเดี๋ยวให้คุณดูผมจะลองคมให้คุณได้ดูกันนะครับผม คือความคมของเขาเนี่ย มันคมแบบเหนือชั้นกว่ามีดหลายๆเล่มที่ผมมีเยอะเลยนะครับนะฮะ ซึ่งไม่แปลกใจเลยว่าทำไมมันราคาแพงในตอนนั้นนะนะ นั่นแหละผมก็จะชื่นชอบนะครับนี่นะ อ่ะเก็บไป นะปกติมันราคาพันกว่าบาทแล้วแต่ว่ามันอยู่กับผมมาโอ้โหก็เป็นหลายปีแล้วนะจะว่าไปนะนะฮะ หลายปี แต่ถ้า คุณผู้ชมท่านใดที่เป็น เอฟ ซี และคุณก็อยากจะได้นะครับไปสะสมนะคุณผู้ชม อ่าจะขาย <laughs> ทำใจลำบากนะนะให้ดูอีกอันนึงก่อนนะยังยังยังไม่เปิดขายนะผมทำใจลำบากเดี๋ยวมันมันหาไม่ได้แล้วนะถ้าให้ไปนี่คือไม่รู้ชาตินี้จะมีปัญญาเอากลับคืนมาไหมนะฮะ เนี่ยนะ นี่อีกตัวนึงคุณผู้ชมนี่ผมให้คุณดูแบบนี้ เป็นมีดที่ดูไม่สมส่วนนะตรงบริเวณตรงปลายอะไรต่างๆนี่คือแบบมันดูไม่สมส่วนนะมันยืดออกมาได้ซ้ำไปตัวนี้คมนะนะบาดมือได้ด้วยนะครับคมกริบเลยนะครับแต่ว่าในข้อดีของเขาก็คือเหมือนกับว่าคุณสามารถที่จะใช้มีดตัวนี้ ในการตัดกล่องได้เลยโดยที่คุณไม่ต้องเปิดนะฮะตัดกล่องพัสดุหรือว่าตัดอะไรต่างๆเล็กๆน้อยๆได้เลยโดยที่คุณไม่ต้องเปิดนะแต่ว่าพอคุณต้องการใช้งานเนื้อมีดที่มันมีจำนวนมากขึ้นเนี่ยคุณก็ดึงมาเลยครับปั๊บเข้าให้นะฮะ ไม่มีระบบ flipper ให้นะตัวนี้จะเป็นระบบ liner lock นะครับผมแล้วก็จะมีตัวล็อกตรงนี้ในการปลดล็อกได้เช่นกันนะครับผมเนี่ยนะเนี่ยนะ ตัวมีดตัวนี้นะครับจะเป็นแบบสี เอ่อสีม่วงนะครับนะ violet นะฮะ violet แบบนี้ครับแล้วด้านในก็คือจะมีสีสัน detail รายละเอียดที่ อย่างงามเลยนะครับคุณผู้ชมอย่างงามเลยนะ อย่างงามนะฮะตัวนี้ อ่ะ ดูด้ามจับพลาสติกไฟเบอร์อย่างเขาเรียกว่าน้ำหนักแล้วก็ดีไซน์ต่างๆเนี่ยมันมีความหนืดแล้วก็มีลูกเล่นในตัวของมันอยู่แล้วนะครับผมอ่ะแล้วความคมมันคนละเรื่องขนาดไหนคุณลองดูอ่ะ เนี่ย เนี่ย นะ คือไม่ต้องอะไรเยอะนะฮะ มันคมกริบของมันอยู่แล้วนะฮะ อ่ะไม่พอนะจริงๆตัวสวยๆมีหลายตัวนะบางทีก็ให้เขาไปบ้างอะไรบ้างนะครับเนี่ยเมื่อก่อนคิดว่ามันจะหาได้ง่ายเหมือนเดิมนะครับคุณผู้ชมพอหลังจากที่ท่านนั้นเสียไปแล้วก็หาไม่ได้เลยนะครับน่าเสียดายนะอยากได้คืนอยากจะไปทวงกลับคืน <laughs> ทุกคนเลยนะน่าเดี๋ยวผมให้ดูอีกมีอีก มันมีเยอะพอประมาณนึงเลยนะ ผมสะสมไว้เยอะนะครับก่อนที่จะมาเป็นพ่อค้าก็สะสมมาเองก่อนนะมันถึงได้รู้ว่ามีดแต่ละเล่มมันมี จุดเด่นตรงไหนนะครับข้อดีแล้วก็ในส่วนของอะไรต่างๆเนี่ยนะมีดชกมีดชกจะเยอะหน่อยเพราะว่าตอนนั้นราคาถูกเนี่ยเราก็เลยเอามานะเพราะมันราคาถูก นะถ้าเป็นมีดตัวอื่นๆเนี่ยมีดพับอะไรต่างๆมันจะแพงแพง เนี่ยนะเนี่ยมีดชกนะมีเยอะนะ อ่ะเอางี้แล้วกันครับมีดชกผมมีเยอะนะใครอยากได้มีดชกเดี๋ยวผมแบ่งปันให้แล้วกันมันมีหลายสีอยู่ นะใครจะรับเอาไปเล่มละสามร้อยส่งฟรีครับคุณผู้ชมอ่ะ แต่เป็นมือสองนะจากผมนะครับคุณผู้ชมไอตัวบริเวณเอ่อเนี่ย พวงกุญแจเนี่ยสีมันก็จะเฟดๆหน่อยแต่ว่าตัววัสดุต่างๆเนี่ย ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับอ่าบริเวณด้านข้างมีดชกเนี่ยเขาไม่ได้เปิดคมนะแต่ว่าอ่าตรงปลายก็จะมีแหลมๆหน่อยนะฮะใส่ป้องกันได้นะครับเนี่ยนะ ก็จะมีสีม่วงแบบนี้อ่ะมีชกผมเปิดให้ได้อยู่นะผมมีเยอะนะฮะมีชกมีเยอะก็โอเคแบ่งปันให้นะครับอ่ะสามร้อยส่งฟรีนะถ้าใครจะเอามีดชกสีม่วงเนี่ยนะอ่ะมีสีม่วงอันหนึ่งอ่ะดูดิ มันปล่อยอะไรได้บ้าง อ่ะอันนี้โอเคสี สีใกล้เคียงกันนะนะฮะ สีใกล้เคียงกันแต่ด้ามจับตัวนี้มันจะเข้มกว่านะนะอ่ะ เอาไปตัวละสามร้อยนะครับคุณผู้ชมแต่กล่องเกิ่งมันคือมันมันเป็นกล่องเก่าสะสมนะนะ อ่ะ มีมีเปิดมีชกให้อีกนะอ่ะโอเคแบ่งปันมีชกแล้วกันใครจะเอาสามร้อยส่งฟรีฮะ อ่ะ ก่อนนะครับ ผมดูให้ก่อนนะ เดี๋ยวก่อนจะขึ้นงานอื่นผมขออนุญาตดูมีดชกให้ก่อน อ่ะเนี่ยนะครับ อ่าสีนี้ จะเอาสีม่วงหรือสีไทเทก็บอกมาได้นะครับ <laughs> สีไทเทบอกเลยว่าขนาดลำพังมีดปกติยังขายยากนะมาเจอมีดชกอย่างนี้ใครจะเอานะฮะเดี๋ยวนะแต่ผมก็ต้องมีเก็บไว้เมื่อก่อนก็คืออยากมีให้ครบๆไง นะ ทุกรูปแบบนะอยากมีทุกรูปแบบนะสีไทเทอ่ะใครจะเอาสีม่วงก็มีสองอันไทเทอันนึง นะอันนี้ก็คือสีม่วง ผสมชมพูนะม่วงผสมชมพูนะครับถ้าใครจะรับนะจากแบรนด์ Face Case นะครับผม Shadow Danger Elite นะฮะ นี่อ่าแล้วก็อันนี้สีอะไรเนี่ยสีทองมั้งอันเนี้ย นะสีทอง อ่านี่สีทองนะครับนะอยากเก็บไว้อย่างไรสีทองเนี่ย ชอบอะไรสีทองทองนะครับอ่ะโอเคแล้วกันตัวละสามร้อยนะครับใครจะรับนะครับสำหรับมีดชกนะ ส่งฟรีย้ำนะครับคุณผู้ชมเป็นของสะสมของผมนะแต่ผมไม่เคยใช้กับอะไรหรอก นะเก็บนานก็คือมันเก่าเก็บแล้วแหละนะฮะถ้าใครจะรับไปนะไปดูเป็นเขาเรียกว่า เฮ้ยมันเป็นร้านอาจารย์อ๋อว่าที่ไม่เหมือนใคร <laughs> นะไปดูความแตกต่างแล้วกันนะครับผมเนาะเผื่อ เอฟ ซี อยากจะได้ของสะสมจากผมไปนะครับอ่ะ ทีนี้มาเข้าสู่เนื้อหาของเราในวันนี้ครับคุณผู้ชมฮะปาไปเก้านาทีแล้วคุณจะได้เข้าเนื้อหา จะได้ขายของไหมเนี่ย <laughs> สำหรับตัวนี้จะเป็นเชฟ สีอ่อนนะครับตัวสามร้อยห้าสิบส่งฟรีนะผมเคยเอามารีวิวครั้งที่แล้วก็ไม่ได้ละเอียดเท่าไหร่นะเรามาคุยกันเรื่องนี้กันหน่อยดีกว่าสำหรับตัวนี้จะเป็นซองผ้าไม่ใช่ซองผ้าซองหนัง พี ยู อัดนะครับผมที่ไม่ได้ไม่ได้หนาอะไรมากมายเลยแล้วก็มีตัวสอดเข็มขัดให้แบบนี้นะแล้วก็จะมีกระดุมทองเหลืองปั๊บแบบนี้คุณจะสังเกตได้ว่าบริเวณด้านใต้เนี่ยมันจะมี ฟองน้ำนิ่มๆรองไว้ให้อยู่ซึ่งมันจะเคลือบด้านนอกด้วยยางนะจะเป็นยางๆไว้นะครับเพราะป้องกันไม่ให้มีดมันทะลุออกมาซึ่งก็กันได้ยากอยู่นะกันได้ยากอยู่ แล้วในส่วนของตัว ตัวนี้ครับคุณผู้ชม ใบมีดเนี่ยนะมันจะมีความเป็นจะงอยจะงอยนิดหนึ่งบริเวณด้านบนนะฮะ ด้ามจับเนี่ยมันจะสีอ่อนเคยเปิดคู่กันตัวสีอ่อนกับสีเข้มสีเข้มไปแล้วเหลือแต่สีอ่อนนะ นะตัวใบมีดเนี่ยมันจะมีความหนาค่อนข้างเยอะเลยคุณผู้ชมชัดเจนไหมครับทำไมดูในกล้องแล้วมันไม่ค่อยชัดจังเลย มันเหมือนว่ามืดๆยังไงก็ไม่รู้ถ้ามืดขออภัยด้วยนะครับวันนี้ เซตไฟแปลกๆบริเวณด้านหลังเนี่ยสันหนาประมาณ สี่ถึงห้า มิลนะครับคุณผู้ชมแล้วก็ในส่วนของตัว body เนี่ยใบมีดจะออกเป็นสีเทาๆนะไม่ถึงกับดำปี๋นะบริเวณตรงด้านบนเนี่ยเขาก็จะมีการฉลุลวดลายไว้ให้นะให้อากาศแทรกเวลาที่เราหั่นก็ตามแต่เนี่ยมันที่จะไม่ติดที่ใบมีดแล้วก็จะมีด้านบนจะเป็นตัวเปิดขวดฝาจีบนะ เนี่ยนะ ฝาซอสฝาจีบอะไรต่างๆเนี่ยคือใช้ตัวนี้ในการเปิดได้แล้วก็จะมีรูสำหรับการสอดนิ้วให้ด้วยนะครับแล้วก็ในส่วนของเอ่อจังหวะการจับต่างๆเนี่ยคุณผู้ชมฮะพอสอดนิ้วไปแล้วเนี่ยมันหมดปัญหาเรื่องของการที่เราจะมือลื่นไปโดนคมเลยนะ นะนี่คือข้อดีของเจ้าเล่มนี้นะครับผมซึ่งมันเหลือเล่มเดียวนะคงจะไม่ได้อะไรให้ใครมากมายนะครับใครจะรับนะฮะตัวมีดเชฟสีอ่อนตัวนี้ครับคุณผู้ชมฮะ จัดไปได้ในราคาสามร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีนะฮะอ่ะ จัดให้มีหนึ่งเล่มนะครับผมมันค่อนข้างสันหนานะตัวนี้คือเอาไปหั่นก็ได้หรือว่าจะเอาไปสับก็ดีนะสับแบบทำลาบอย่างเงี้ยลาบหมูไปสับแต่ปักปักปักเนี่ยคือมันมันใช้ได้เลยนะมันใช้ได้เลยเพราะว่าตัวเวทน้ำหนักค่อนข้างดีด้วยนะอันนี้ก็ถึงแม้รูปโฉมมันจะดูแปลกๆตาไปสักหน่อยนึงแต่ว่าการทำงานทำได้ดีเยี่ยมเลยนะฮะอ่ะโอเค อะไรนะตั้งอยู่ <laughs> สามสี่วันแล้วเนี่ยโอ้ไฟฉายคุณผู้ชม โอ้โหไฟฉายเหรอผมได้ออกมารีวิวบ้างหรือยังเนี่ย นะอ่ะ ไฟฉายธรรมดา ตัวหนึ่งฮะคุณผู้ชม อันนี้สามารถถอดออกได้ด้วยนะ ใช่ไหมนี่มีฐานให้นะครับ มีฐานให้ แต่ฐานเหมือนจะหมดนะ <laughs> ฐานหมดนะอ่ะ ก็ถ้าใครจะรับนะครับ ตัวนี้เอาไปหนึ่งร้อยบาทส่งฟรีแล้วกัน ไฟฉายตัวนี้นะครับ นี่ หัวมันจะเป็นหัวแบบเอ่อ ไม่ใช่ แอล อี ดี นะครับ จะเป็นหัวเหมือนสปอตไลท์เล็กๆนะนะ คุณสามารถที่จะจัดการกับมันได้นะครับ ใช้ก็กดที่ด้านหลังนะครับผมแต่เหมือนถ่านหมดแล้วเนี่ย ถ่านหมดแต่ต้องดูก่อนว่า อะไรยังไงฮะนี่แหละถ่านหมดจริงๆด้วยครับคุณผู้ชม ถ่านหมด ใส่ถ่านสามก้อนนะครับ ใส่ถ่านสามก้อน นะอ่ะ ก็ประมาณนี้ครับ แต่ว่ามันจะมีไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะไม่เอานะไม่ขายละไม่สวยครับคุณผู้ชม นะไม่ขายละเนี่ยไม่ขาย เดี๋ยวเดี๋ยวหาไว้แจกใครสักคนเนี่ยนะ เดี๋ยวใครสั่งซื้อเยอะๆเดี๋ยวผมแถมให้ไปเลยแล้วกันนะครับเอาไว้ใช้เล่นๆนะครับ ไม่อยากขายนะวันนี้ จริงๆแล้วเอ่อได้มา จากการที่ผมซื้อของ มาเยอะๆแล้วตอนนี้เนี่ยมันมีเขาบอกว่าให้เอามาลองเทสดูนะครับให้มา ในราคาอยู่ที่หกสิบบาทนะตัวเนี้ย ผมก็มันจะทำดีไหมนะอะไรเงี้ยนะฮะพอมาขายหนึ่งร้อยบาทส่งฟรีคือมันก็เข้าเนื้อประมาณสิบบาทไงแต่ก็ไม่เป็นไรไงไม่ได้ซีแล้วพอมีชิ้นเดียวแต่ว่าผมไม่ขายนะเดี๋ยวผมแถมเขาดีกว่าเอาไปแถมใครสักคนหนึ่งอ่ะโอเค อืมมีดสับกระดูกลายมังกรนะครับตัวนี้ไม่ออกก็แปลกอยู่พอสมควรนะแต่ไม่เป็นไร นะเราจะเอามาให้ดูแล้วกันวันนี้ไหนๆก็ว่างๆอยู่แล้วนะไม่รู้ว่าจะรีวิวอะไรดีไม่มีของใหม่ด้วยนะก็รีวิวนี้ไปก่อนนะครับ คือมันจะมีตัวหนึ่งที่เป็นกระดุมทองเหลืองตรงนี้นะเอาไว้ล็อกด้ามจับแล้วก็ในส่วนของอีกสองตัวมันจะเป็นเอ่อเขาเรียกว่าตัวหมุดทองเหลืองเหมือนกันแต่ว่ามันจะเปิดด้านบนนะอันเนี้ยคือปกติทั่วไปคือซองมันจะสามารถดึงออกแบบนี้ได้ใช่ไหมดึงออกด้านล่างได้เลยแต่ว่าตัวนี้ไม่สามารถทำได้เพราะว่าในส่วนของเนื้อมีดด้านบนเนี่ยมันมีปริมาณที่กว้างกว่าแล้วก็ตรงกลางเนี่ยมันจะเป็นสันที่แคบกว่าเพราะฉะนั้นต้องแกะออกมาแล้วก็ดึงออกมาแบบนี้ครับเนี่ย คุณก็จะได้พบกับลวดลายมีดลายมังกรนั่นเองครับเนี่ย รับมาสองเล่มแล้วก็อยู่ครบทุกทั้งสองเล่มเลยพระเจ้าช่วยกล้วยทอด <laughs> แม่ดีนะตอนแรกคิดในใจต้องมาสักครึ่งโหลดีกว่ามั้งนะเดี๋ยวคนเขาจะไม่พอกันแล้วจะมาด่าผมเอาและนี่ก็คือเหตุผลที่เวลาผมไม่กล้าเอาของมาเยอะ เพราะผมกลัวขายไม่ออกเหมือนกันแล้วทุนมันจะจมคุณผู้ชมลองคิดดูว่าตัวนี้กำไรแค่แปดสิบบาทนะถ้าผมขายแบบโอนเงินด้วยนะถ้าคนโอนเงินมาเนี่ยหกร้อยบาทใช่ไหมหกร้อยบาทส่งฟรีเนี่ย คือถ้าเกิดคนโอนเงินมาผมจะได้แปดสิบบาทแต่ถ้าคนไม่โอนเงินมาเนี่ยผมจะได้ห้าสิบบาทเพราะฉะนั้นลงทุนเนี่ยเกือบเกือบหกร้อยบาทได้กำไรห้าสิบบาทให้ผมเถอะนะฮะ แล้วถ้ามาติดมืออย่างเงี้ยเงี้ยเงี้ยผมก็จะหาได้ยากนะคุณผู้ชมคือผมจะเอาหาทุนได้ยากผมก็ต้องหมุนไปหมุนมานะเพราะฉะนั้นผมไม่อยากจะขายราคาขาดทุนเลยบอกตรงนะอ่ะแต่ถ้าเกิดใครชอบก็เอานะแต่ผมคิดแล้วว่าถ้าเกิดคุณไม่ชอบก็ยังไม่ต้องเอาไม่เป็นไรนะฮะ รีวิวแบบนี้ครับ ตัวนี้เป็นมีดสับกระดูกนะคุณสามารถเอาไปสับหมูสับอะไรหั่นอะไรต่างๆคือได้เลยนะไม่มีปัญหาแล้วแต่การใช้งานในครัวแต่ว่าในส่วนของลวดลายเนี่ยเขาให้มาเป็นมังกรเลยนะครับผมซึ่งลักษณะมังกรและก็ลายเส้นต่างๆเนี่ยสำหรับผมมันมองหนักไปทางความเป็น ญี่ปุ่นมากกว่าจีนถ้าเป็นจีนเนี่ยลายเส้นมันจะอีกคนละแบบนึงนะครับผมนะ นะแต่ว่าโดยบางคนก็ต้องมองว่าอาจารย์มันเหมือนของจีนนะก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่ว่าประสบการณ์ในการพบเห็นภาพวาดนี้เนี่ยมันจะมาในทิศทางไหนนะครับผมแต่ว่าส่วนตัวผมมองว่ามาทางญี่ปุ่นมากกว่านะฮะมาถึงลวดลายนะแต่ว่าในส่วนของตัวก้อนเมฆต่างๆเนี่ยก้อนเมฆเนี่ยมันจะเป็นลักษณะของจีนนะฮะ เนี่ยนะเนี่ยเนี่ยเหมือนจีนเหมือนจีนนะแต่ว่าตัวมังกรเนี่ยมันจะมีความ มีสี่ขาคุณผู้ชมถ้าเป็นของจีนเนี่ยมันจะแบบขามังกรคือจะเยอะใช่ไหมนะ ก็จะประมาณนี้นะครับอ่ะในส่วนของตัวหมุดด้านด้านล่างเนี่ยจะตอกด้วยหมุดสามจุดนะครับผมแล้วก็เป็นงาน full tang นะครับลงยามาถึงแค่ตรงนี้นะ เนี่ยจริงๆด้านล่างคือใบโดยโดยรวมคือใบมันควรจะเป็นสีเงินนะฮะแต่ว่าเขาลงยาออกมาแล้วก็ใช้ ช่องว่างของระหว่างสีดำกับสีเงินเนี่ยตัดออกมาเป็นภาพมังกรนะมันก็เลยมีความสวยงามออกมาแบบนี้นะครับเนี่ยนะ ใหญ่อยู่พอสมควรนะครับน่าจะมี สิบสาม สิบสี่ นิ้วแหละตัวนี้ถ้าเกิดใครจะรับก็ราคาอยู่ที่หกร้อยบาทส่งฟรีนะครับ มีสองเล่มอันนี้นะรับมาสองเล่มก็ยังอยู่ครบนะครับ ส่วนใหญ่เวลาผมจะเทสตลาดเนี่ยผมก็จะเอามา ประมาณหนึ่งอะ เอามาเก็บไว้ประมาณหนึ่งนะฮะแล้วก็ค่อยๆ ค่อยปล่อยของ <laughs> ไม่กล้านะไม่กล้ามาทีเดียวตุ้มเยอะเลยอะไรเงี้ยนะครับผมอันไหนขายดีก็ขายดีจริงๆอันไหนขายไม่ดีก็ติดแงกนะครับซึ่งมันเป็นธรรมชาติของการขายของเนี่ยอ่ะไปครับผมหกร้อยบาทส่งฟรีครับมีสองเล่ม เอ่อแล้วก็อะไรอีกเนาะ ไม้เบสบอลนะคุณผู้ชม เป็นขนาดยี่สิบเอ็ดนิ้วนะครับ ไม้เบสบอลแบทนะครับความยาวยี่สิบเอ็ดนิ้วครับนะฮะ อ่าเอาไปหนึ่งร้อยห้าสิบส่งฟรีแล้วกันนะอ่ามันมันเหลืออยู่ที่ร้านนะครับคุณผู้ชมนี่ นี่นะ ด้ามจับพันด้วยอ่าเทปสีดำนะครับลักษณะมันคล้ายๆกับเทปพันเกี่ยวสายไฟนะครับผมซึ่งมันก็จะช่วยให้เราสามารถที่จะจับได้ได้นุ่มขึ้นมานิดนึงนะแต่ก็สำหรับผมก็คือมันหนืดเวลาจับมันไม่ลื่นเท่าไหร่แต่จะให้ความนุ่มแบบว่าเบาสบายตีแล้วไม่เจ็บมือเนี่ยคงเป็นไปได้ยากนะมีตาโลโก้ของแบทครับแล้วก็ในส่วนของ ไม้เบสบอลเนี่ยนะครับคุณผู้ชมต้องเล่าให้ฟังแบบนี้ว่ามันเป็นอุปกรณ์ป้องกันตัวที่คุณสามารถพกไปบนรถได้นะเพราะว่าเขาจะประเมินว่านี่คืออุปกรณ์กีฬานะซึ่งมันก็ควรจะเป็นแบบนั้นจริงๆนะไม้เบสบอลนะแต่ว่าภายหลังมาเนี่ย คนไทยไม่ค่อยเล่นเบสบอลอยู่แล้วนะฮะเขาก็เลยเอามาใช้ในการป้องกันตัวซะเยอะนะครับผมแต่ก็คุณผู้ชมได้ไปก็ไปเล่นกีฬาแล้วกันนะเอาไปออกกำลังกายแล้วกันลองหวดเบสบอลเล่นอะไรเงี้ยก็ก็ใช้ได้นะครับผม สามารถติดรถได้ไม่ผิดกฎหมายนะสำหรับเล่มนี้นะครับเนี่ยนะสำหรับชิ้นนี้นะนะครับผมก็ยี่สิบเอ็ดนิ้วนะ นะตลอดทั้งชิ้นงานยี่สิบเอ็ดนิ้วตรงท้ายก็จะมีการกระแทกแบบนี้ นะครับผมอ่ะมีชิ้นเดียวครับคุณผู้ชมหนึ่งร้อยห้าสิบส่งฟรีไปครับนะต้องการปลดนะ โอเคครับ แล้วก็ในส่วนของ มีดพับเดี๋ยวขึ้นตามให้นะเปิดมีดเชฟสักสองอันแล้วเดี๋ยวผมจะขึ้นมีดพับตามให้นะครับ สึบาราชิ เหลืออยู่เล่มเดียวครับในในร้านนะกำลังเดี๋ยวสั่งมาใหม่ สึบาราชิครับอันนี้ออกงานก็บ่อยอยู่นะให้ผมดูส่วนทรงให้ดูก่อนแล้วกันนะครับเผื่อใครชอบก็รับไปได้เลยนะครับแต่ว่ามันราคาแพงนิดนึงนะแปดร้อยบาทส่งฟรีแต่ไม่ถึงกับแพงเวอร์นะสึบาราชิมีแพงเวอร์กว่านี้อีกเยอะนะครับ อันนี้คือจะเรียกได้ว่าเป็นตัวแพงระดับเริ่มต้นของสึบาราชิเลยก็ได้นะครับแต่คุณจะได้ feeling ที่เรียกว่าคุณภาพคับแก้วเลยนะ สำหรับสึบาราชินะครับผมหมุดอะมีสามจุดแล้วก็ตรงท้ายอะมันร้อยเชือกได้สันหนาประมาณ สี่ถึงห้า มิลครับใบมีดเนี่ยมันจะมีการทำเป็นสองสีก็คือเป็นสีดำแล้วก็สีเงินลงยาไว้ให้นะครับผมแต่ทำไมกล้องไม่โฟกัสเนี่ย สงสัยวันนี้แสงจะไม่พอจริงๆนะไฟตัวเดิมแต่ว่ารู้สึกมันมัน fade ๆลงไงก็ไม่รู้นะครับแสงสว่างไม่เพียงพอนะเนี่ยนะดูแล้วมันจะปวดตาไม่ใช่อะไรครับผมนะเดี๋ยวต้องมีการปรับเรื่องของการถ่ายภาพใหม่นะครับนี่นะ อ่ะแปดร้อยบาทส่งฟรีครับสำหรับสึบาราชิตัวนี้ครับผมเป็นเป็นมีดแร่ที่สามารถสอดนิ้วได้ด้วยนะทรงมันคล้ายๆกับเดบะนะครับ อ่ะ คือวันนี้เนี่ยถ้าเกิดใครสนใจที่จะอุดหนุนสินค้านะครับเบอร์โทรศูนย์ หก สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ ห้า สาม ศูนย์ สี่นะครับจะเป็นเบอร์โทรของคุณแม่ผมนะครับโทรไปจะเจอกับคุณแม่นะฮะซึ่งก็จะ รับสายคุณผู้ชมนะแล้วก็ดูแลได้ดีกว่าผมแหละตอนนี้คุณแม่เนี่ยทำงานได้ดีกว่าผมอีกนะในเรื่องของอะไรต่างๆนะครับผมส่วนใครที่ โอนเงินมาให้ผมแล้วบังเอิญปลายทางจะไปเก็บเงินคุณเนี่ยบอกผมนะครับติดต่อผมได้เลยนะเดี๋ยวผมจะได้ประสานให้บางทีมีเคสผิดพลาดเผื่อเขาไปเก็บตังค์ที่ปลายทางซ้ำอีกรอบเนี่ยเดี๋ยวผมจะตามหาลำบากนะคุณผู้ชม มีมีอะไรผิดปกติตรงไหนเกี่ยวกับเรื่องของการขนส่งผมเนี่ยคุณผู้ชมติดต่อผมได้เลยนะครับอย่าให้ใครมาเป็นช่องว่างระหว่างกลางระหว่างผมกับคุณลูกค้าแล้วไปใช้ประโยชน์ในส่วนนั้นเอาเงินเข้ากระเป๋าตัวเองนะครับนะอย่าให้อย่าให้เป็นแบบนั้นนะครับคุณผู้ชมช่วยๆกันนะครับนะเรื่องนี้จะได้ไม่ต้องเป็นภัยสังคมด้วยนะเพราะผมบริการตรงไปตรงมาอยู่แล้วไม่มีการหลอกนะเพราะฉะนั้นอยากให้ช่วยๆกันในส่วนนี้ด้วยนะครับผมอ่ะมาอีกหนึ่งเล่มก็หกร้อยบาทส่งฟรีเหมือนกันตัวนี้นะ ตัวที่กำลังจะเปิดเนี่ยนะไม่ใช่ไม่ใช่ตัวเมื่อกี้นะสึบาราชิที่แปดร้อยนะครับ อ่าตัวนี้ให้ดูแว็บเดียวแล้วกันเพราะว่าพูดมาเยอะแล้วตัวนี้นะ หกร้อยบาทส่งฟรีเหลือหนึ่งเล่มผมจะได้ขึ้นงานมีดพับต่อนะครับเพราะมันยี่สิบกว่านาทีแล้ว โอเคครับผมไปต่อนะ แบบตรงนะอันนี้แบบตรงนะครับถ้าบอกบอกแม่ผมว่าเออคุณแม่อยากได้มีด แบบตรงอ่ะนะฮะ มีดตัวหกร้อยบาทแบบตรงอ่ะเชฟอ่ะนะฮะ แต่ซองดีนะครับตัวนี้ซองค่อนข้างดีมีมิติแล้วก็นุ่มด้วยนะ อ่ะ เปิดด้วยเจ้านี่ก่อนเลย นะฮะ อ่ะสนับมือฮะ มีดพับสนับมือ ใครหลายคนอาจจะไม่ชอบแต่เราก็ต้องเอามาให้คุณผู้ชมได้ดูกันเขาเรียกว่าพอเป็นกระแสนะ ตัวนี้จะเป็นการกราฟิกเป็นโลโก้ของหัวกะโหลกแล้วก็มีปืนคู่นะคุณผู้ชมก็จะดูดุดันนิดนึงแล้วก็สามารถสอดนิ้วได้เลยนะขนาดมือผมใหญ่นะเนี่ยผมยังสอดได้เลยนะครับผมไม่มีปัญหาเลยนะสำหรับมีดพกสนับมือตัวนี้แล้วก็ในส่วนของตัวคลิปเหน็บเนี่ยจะใช้เป็นคลิปเหน็บสีดำนะครับผมแล้วก็จะใส่เป็นลายทึบมาให้ซึ่งพอใส่เป็นลายทึบมาแล้วเนี่ยคุณผู้ชมก็จะเห็นว่าเจ้านี่เนี่ยบังสายตาหัวกะโหลกพอดีเลยนะนะแต่ถ้าเกิดใส่แบบโปร่งมาผมว่าน่าจะสวยกว่านะครับผมแต่ก็ไม่เป็นไรนะมันมารูปแบบนี้แล้วไม่สามารถแก้ไขได้นะครับ บริเวณตรงที่เปิดมีดเนี่ยจะมี flipper ไว้ให้ด้านหลังนะครับผมแล้วก็ระบบตัวล็อกต่างๆเนี่ยจะเป็น liner lock นะครับผมเปิดออกมาแบบนี้ครับ นี่ ใบมีดจะเป็นลวดลายซามูไรถือมีดนะครับผมแล้วก็ตัวล็อกเนี่ยจะทำหน้าที่ล็อกเป็นแบบ liner lock เพราะฉะนั้นเวลาที่คุณใส่มือเข้าไปแบบนี้แล้วเนี่ย มันจะสามารถใช้งานได้โดยที่ไม่ติดขัดนะครับแล้วก็ด้านบนตรงนี้จะเป็นตัวล็อกนิ้วมืออย่างดีเลยนะใบมีดจะเป็นสีเทานะครับผมไม่ใช่สีเงินนะสีออกเทาๆนะครับ นี่เป็นสีเทาแบบนี้แล้วก็ระบบล็อกต่างๆเนี่ยคุณผู้ชมคือมันจะมีปัญหาตอนจัดเก็บอย่างหนึ่งคือมันต้องสอดนิ้วเข้าไปแบบนี้แล้วกดเอื้อมไปกดนิดนึง แล้วถึงจะพับเก็บได้แล้วไม่พอตอนพับเก็บเนี่ยจะยากแบบนี้ใช่ไหมเนี่ยนะครับมันก็ต้องแบบมีเวลาในการพับเก็บนิดนึงนะเรียกได้ว่าเอาเข้าออกยากว่ากันเถอะออกไม่ยากแต่เอาเข้ายากนะสำหรับตัวนี้เนาะอ่ะใครจะรับนะครับสองร้อยห้าสิบบาทไม่รวมค่าจัดส่งนะครับมีค่าจัดส่งห้าสิบบาทนะครับ อ่ะโอเคครับสมมุติว่าคุณจะซื้อสนับมือเล่มเดียวเนี่ยก็จบที่สามร้อยบาทนะครับ อ่ะโอเคครับผมจ่ายที่ปลายทางได้ไม่มีปัญหานะครับ แล้วก็เออผมมีอันนี้ Browning เอฟ เอ สามสอง เป็นรุ่นไหนนะรุ่นคล้ายๆขนมปังหรือเปล่านะ ยังไม่ไปอีกเหรอรุ่นนี้ โอ้โห อ่ะ สีไทเทครับบอกแล้วขายยากนะครับ เหลืออยู่สองเล่มยังไงก็เหลืออยู่อย่างนั้นเลยฮะคุณผู้ชม นะอ่ะ ยังยังคงมีหวังว่าน่าจะมีคนมารับไปนะครับใครจะรับไทเทเล่มนี้ไปคุณผู้ชมฮะ สองร้อยห้าสิบบาทแบบไม่รวมค่าจัดส่งนะครับนี่นะ สองร้อยห้าสิบบาทแบบไม่รวมค่าจัดส่งนะใครจะรับนะครับผมอ่ะ ยอมไม่ได้จริงนะเพราะว่าถ้าจะขาดทุนตรงไทเทบ่อยๆคงจะไม่ไหวนะ เดี๋ยวเอาไว้ช่วงใกล้ๆปีปีใหม่นะครับคุณผู้ชมถ้าเกิดมันไม่ออกจริงเนี่ยเดี๋ยวผมจะเอาไป resale ตรงนั้นนะครับแต่ อ่ะไม่เป็นไรนะชีวิตไม่สิ้นก็ต้องดิ้นกันต่อไป อ่ะยี่สิบสี่นาทีแล้วฮะ เอ่อผมมีตัวหลงๆมาตัวหนึ่งคุณผู้ชมโบรกเกอร์ตัวนี้ นี่ เหลืออยู่ชิ้นเดียวเอาไปหนึ่งร้อยแปดสิบส่งฟรีฮะโบรกเกอร์ เป็นยังไงอ่ารับชมแบบนี้ครับ นี่ สำหรับเจ้านี่เนี่ยจะเป็นงานโบรกเกอร์ ที่มีลวดลายไม้ชัดเจนนะฮะ แล้วเวลาที่คุณใช้งานเนี่ยคุณจะต้องเอื้อมมือมาเปิดตรงนี้นิดนึงนะเพราะว่ามันไม่มีตัว flipper ให้ด้านหลัง นี่นะครับคุณสามารถก็ใช้งานได้เลยนะ เล็กๆจิ๋วๆในฝ่ามือนะครับเหมาะสำหรับคุณผู้หญิงแต่อีกฝั่งหนึ่งไม่มีประกับไม้นะอีกฝั่งหนึ่งเป็นแบบเรียบนะฮะแต่ว่าฝั่งนี้จะเป็นประกับไม้ซึ่งลายสวยใช้ได้เลยตรงท้ายสามารถร้อยเชือกได้นั่นเองนะครับผมมีระบบล็อกเป็นแบบ frame lock นะครับผมบางคนก็จะบอกว่า frame lock เนี่ยมันค่อนข้างแข็งแรงกว่านะครับแต่โดยส่วนตัวผมมองว่าแบบไหนก็ได้ถ้าออกแบบมาดีคือมันใช้ได้นะครับคุณผู้ชมอ่ะโอเคครับโบรกเกอร์ตัวหนึ่งร้อยแปดสิบบาทส่งฟรีเหลือเล่มเดียวครับ จริงๆมันมีหลายเล่มแต่ว่าไปหมดแล้วนะครับเหลือเล่มเดียว นะวันนี้ก็เรียกได้ว่าเก็บตกโดยแท้ true นะครับ เก็บตกโดยแท้ true เลย อ่ะ เอ่อผมจะเปิดมีดพับให้อีกสัก เอ่อสองสามรายการก็คงจะพอแล้วนะนะหมดแล้วนะมีดพับที่ร้านก็เหลือน้อยเหลือเกินนะครับช่วงนี้ไม่ได้สั่งอะไรมาใหม่เพราะว่า เดี๋ยวกลัวขายไม่ออก <laughs> โอ้อ่ะเนี่ยตรงหน้าเนี่ยหมดละนะฮะ หมดจริงๆ Browning เอฟ เจ็ดแปด ไทเทอีกแล้วคุณผู้ชมฮะ อ่ะสีไทเทครับสงสัยได้ resale อ่ะนะฮะไทเท เนี่ยนะ อืมเอางี้เลยแล้วกันนะคุณผู้ชม อ่ะ ผมเนี่ยนะจะไม่เปิดกล่องตัวนี้เนี่ยสุ่มไปเลยอ่ะ ผมยอมบาดเจ็บ อ่ะ ไปลุ้นเอาเองนะครับว่าอะไรบ้างนะแต่มีสีไทเทอยู่ มาเปิดก็ได้เปิดให้ดูนะครับเอาให้คุณพอใจแล้วกันนะครับอ่ะอันนี้นะครับหนึ่งตัว เดี๋ยวจัดให้นะหนึ่งตัว สีไทเทตัวนี้ เนี่ยนะ อีกหนึ่งเล่ม เนี่ยนะครับ อ่ะ สองตัวผมจัดขาดทุนให้ชุดเดียวนะผมจะจัดแค่ชุดนี้ชุดเดียวนะครับ อ่ะ สองตัวนะฮะ มาให้มันรู้ไปฮะ สองตัวฮะ แล้วก็ ตัวที่สามครับ แต่ถ้าใครไม่เอาชุดมาชุดใหญ่นี่คุณผู้ชมก็ซื้อได้ในราคาชุดละไอเล่มละสองร้อยห้าสิบนะครับนี่นะ อ่ะอีกตัวฮะ อ่าบราวนิ่งตัวนี้อีกตัวนะอ่าไปเล่มที่สามของวันนี้นะครับ จัดให้เลยนะช่วงท้าย เผื่อใครอยากได้ แบบเยอะๆหลายๆเล่มนะสะสมกันแบบทีเดียวหลายๆเล่มในราคาแบบย่อมเยาวนะครับอ่ะ สามแล้ว ตัวที่สี่ของวันนี้ครับ คารัมบิดสีส้มอ่ะ ให้ด้วยนะนี่ แบบนี้ครับ คาราบิดสีส้ม นะปกติก็สองร้อยห้าสิบบาทไม่รวมส่งนะครับตัวนี้นะ นะ อ่ะ ปึ๊บไปแล้ว อ่ะเล่มที่สี่นะครับ อ่ะ แล้วก็เล่มที่ห้าของวันนี้ฮะ สีเขียว อ่ะ เคอร์ชอนะครับ อันนี้ขายอยู่สองร้อยห้าสิบนะครับบางร้านขายสามร้อยแบบไม่รวมส่งเลยนะ นะฮะแบบนี้นะครับอ่ะ ถ้าใครจะรับชุดห้าเล่มตรงนี้นะครับ ผมคิดราคาให้คุณดูก่อนเลย อ่ะ เอาราคาปกติก่อนนะอ่ะคุณดูนะปกตินะอ่า ปกตินะครับราคาจะอยู่ที่อ่าอันนี้สองร้อยห้าสิบนะ อ่าสองร้อยห้าสิบ อันนี้ก็สองร้อยห้าสิบเป็นห้าร้อย ห้าร้อยบวกอ่าสองร้อยห้าสิบเป็นเจ็ดร้อยห้าสิบนะครับบวกอันนี้อีกสองร้อยห้าสิบเป็น หนึ่งพัน นะฮะหนึ่งพัน บวกอีกสองร้อยห้าสิบเป็น หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ นะครับผมแล้วก็ค่าส่งอีกห้าสิบบาทเท่ากับ หนึ่งพันสามร้อย บาทใช่ไหม นะ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะครับแต่วันนี้ถ้าคุณผู้ชมจะรับนะครับผมขอแค่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะครับผมส่งฟรีให้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเล่มครับผมไม่พอฮะ อ่ะอันนี้ไป โอเคไหมฮะ ขอพันร้อยพอครับนะขาดทุนไม่พอแถมอันนี้ปลอบใจให้ด้วยนะครับนะ โอเคนะครับ อ่ะโอเคครับสำหรับวันนี้เนาะมีชุดเดียวนะครับขออนุญาตแตกแค่ชุดเดียวนะครับอันนี้ชุดนี้แตกแค่ชุดเดียวเลยนะผมยอมเลยนะครับบาดเจ็บไปเลยชุดเดียวนะครับถ้าคุณสนใจก็เบอร์โทรตรงนู้นเลยศูนย์ หก สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ ห้า สาม ศูนย์ สี่ครับร้านมีดครูอ๋อยินดีบริการทุกท่านครับผมโอเคครับไปละบ๊ายบายสวัสดีครับ